ไขมันทรานส์น่ากลัวแค่ไหน วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของไขมันทรานส์กันนะครับ ไขมันทรานส์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเภทของไขมันทั้งหมดครับที่มีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะครับ ก็คือไขมันชนิดอิ่มตัว ไขมันชนิดไม่อิ่มตัว และไขมันทรานส์ครับ ที่มีส่วนประกอบหลักคือกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่มีโครงสร้างชนิดทรานส์นะครับ พบได้เล็กน้อยจากไขมันในเนื้อสัตว์แล้วก็นมครับ แต่ส่วนใหญ่ไขมันทรานส์นะครับจะเป็นไขมันที่ได้จากการสังเคราะห์ระหว่างกระบวนการการผลิตอาหาร โดยการเติมไฮโดรเจนเข้าไปครับในน้ำมันเพื่อทำให้น้ำมันเนี่ยแข็งตัวขึ้น และทำให้ไขมันที่ได้นะครับช่วยยืดอายุของอาหารได้มากขึ้น และที่สำคัญครับยังเป็นการช่วยเพิ่มความคงตัวของรสชาติอาหารได้ นอกจากนี้นะครับที่สำคัญเลยหลักๆ ก็คือมีราคาถูกกว่าไขมันทั่วไปนั่นเอง จึงทำให้วงการอุตสาหกรรมรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนะครับหันมานิยมใช้ในการประกอบอาหารกันมากขึ้นในยุคปัจจุบันครับ และอาหารหรือส่วนประกอบของอาหารที่มีไขมันทรานส์สูงนะครับก็พวกจำพวกเนยขาว มาการีน ครีมเทียม ครีมเทียมข้นหวาน ที่นิยมนำมาใช้ทำขนมหรือว่าผสมเครื่องดื่มต่างๆแทนเนยสด ครีมจริง หรือนมข้นหวานล้วนๆนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงพบอาหารที่มีไขมันทรานส์สูงในอาหารตระกูลขนมหวานฝรั่งครับ อย่างพวกคุกกี้ เค้ก โดนัท วิปครีม พาย ขนมกรุบกรอบ อาหารฟาสต์ฟู้ด หรือว่าเครื่องดื่มต่างๆครับ ตามท้องตลาดในปัจจุบัน ก็เรียกได้ว่าหากันง่ายเหลือเกินนะครับสำหรับเมนูที่มีไขมันทรานส์สูงๆเนี่ย และสำหรับอันตรายนะครับของไขมันทรานส์ที่เอามาฝากทุกคนไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามนะครับ คือการกินอาหารที่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์สูงอยู่บ่อยๆ กินมากๆ หรือกินอยู่เป็นประจำนะครับ ก็อาจเพิ่มความเสี่ยงครับที่จะเป็นโรคยอดฮิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน โรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ โรคหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดหัวใจตีบตัน หลอดเลือดสมองตีบตัน ไขมันในเลือดสูงนะครับ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง สมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ รวมถึงจอประสาทตาเสื่อม หรือแม้กระทั่งนิ่วในถุงน้ำดีครับ โอ้โห เป็นไงครับ พูดถึงโรคยอดฮิตนี่ก็ แอบกลัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าโรคเหล่านี้เนี่ยล้วนอันตรายมากๆ และหากมีอาการรุนแรงนะครับ ก็จะส่งผลต่อชีวิตของเราได้ภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีเลยครับ หากเรากินอาหารที่มีไขมันทรานส์ค่อนข้างมาก และไม่เคยตรวจสุขภาพหาค่าไขมันเลยนะครับ ก็อาจเป็นภัยเงียบครับที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพของเราได้ในอนาคต โดยที่คุณอาจไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันทรานส์มากๆนะครับ อาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ หากเราเองเนี่ยไม่ได้ซื้ออาหารซื้อวัตถุดิบมาปรุงอาหารเองนะครับ หรือในท้องตลาดอาจจะมีวัตถุดิบที่ปราศจากไขมันทรานส์ได้น้อยครับ แต่หลังจากมีการประกาศนะครับให้ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีไขมันทรานส์เนี่ยหยุดการผลิตจำหน่าย แล้วก็เร่งปรับปรุงสูตรนะครับ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ประกอบอาหารที่มีไขมันทรานส์ได้แล้วเนี่ยให้อยู่ในเขาเรียกว่าให้อยู่ในปริมาณที่สมควรพอเหมาะนะครับ ก็เชื่อว่าคนไทยนะครับน่าจะหาอาหารหรือวัตถุดิบทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แม้ว่าอาจจะต้องแลกมากับต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นก็ตาม แต่ก็อย่างว่าครับทุกวันนี้นะครับเรากินอะไรเราได้อย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือขนม เราก็ควรกินที่ดีต่อสุขภาพ เพื่อที่สุขภาพของเราจะได้ดีอย่างยั่งยืน ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันในทุกๆวันนะครับ